จากหน้าไพ่นะนี่ก็มี น้ำนะกรกฎมีนพิจิกนะ แล้วก็มีเป็นลมเมถุนตุลกุมนะกับไฟเมษสิงห์ธนูนะนี่ไม่มีธาตุดินเลยนะแล้วก็เด่นๆนะขาดธาตุดินอย่างเดียวเด่นพฤหัสเสาร์นะพฤษภเมถุนสิงห์นะธนูด้วยนะ ก็มาดูนะ Hanged Man เลยนะตอนนี้นะน่าจะ เขายังคิดอยู่เลยนะคิดเรื่องคุณอยู่หรือเปล่านะยังเสียดายเสียใจอยู่นะ5ถ้วยนะล้มลงไปแล้วจะเป็นคนเก่านะ น่าจะนะไม่งั้นคงจะไม่ต้องมาเสียใจนะเป็นอดีตไปแล้วหรือเปล่านะ Temperance นะตอนนี้มี เป็นช่วงที่เรียกว่ากำลัง ล้างบางอยู่หรือเปล่านะใจบางอยู่นะเขากำลังเยียวยาตัวเองอยู่นะ Temperance ก็คือเริ่มจะ เบาลงแล้วนะมีความรู้สึกว่าใจเย็นลงแล้วหรือว่าเขาคิดว่าคุณน่าจะเย็นลงสักวันนะ Wheel of Fortune นะเป็นกงล้อโชคชะตานะเรียกว่า พอมาเจอ Temperance นะ Temperance คือมันจะเบาลงปรับสมดุลปรับพลังงานนะมีการเดี๋ยว มีการประนีประนอมมีการพูดจากันดีขึ้นนะมี Wheel of Fortune มาคือโชคชะตาเนี่ยเขาจะให้มีการเปลี่ยนผ่านหรืออะไรที่มันดีขึ้นนะหรือเรียกว่ามันเป็นกรรมนะวิบากที่จะต้องมาเจอกันเป็นDestiny ก็ได้นะจะเป็นคู่กรรมก็ได้นะก็คือช่วงนี้เป็นช่วงเบรกความสัมพันธ์นะแล้วก็เขายังทบทวนคิดอยู่นะยังไม่ได้วาง คุณลงนะเพราะว่าถ้า Hanged Man คือยังนึกถึงอยู่นะ The World นะคะเป็นการติดต่อสื่อสารนะในโลกออนไลน์ก็ได้นะแชทก็ได้นะแล้วก็เป็นคู่แตกต่างนะเป็น Strength นะ Knight of Wands แล้วก็ King of Cups นะจริงๆแล้วคนนี้อาจจะเป็นลักษณะของคนที่ เป็นครอบครัวแล้วก็ได้เขาอาจจะมีครอบครัวแล้วเป็นพ่อแม่มีลูกก็ได้นะหรือไม่ก็คนนี้เขาค่อนข้างจะเป็นคนเจ้าชู้นะเพราะว่า King of Cups นี่เรียกว่าคลั่งรักแล้วมาขยายด้วย9ถ้วยด้วยนะ9ถ้วยนี่คือ เป็นลักษณะของอันนี้ LGBT ได้นะแล้วก็เป็นลักษณะของคนที่เรียกว่าสายปาร์ตี้ดิ้งกินดื่มเที่ยวนะคนเข้าหาเขาเยอะนะฮอตอยู่นะก็เป็นเรียกว่าเจ้าพ่อสายเมาเลยนะคุณมาเจอคนลักษณะนี้นะ ก็อันนี้เขาเสียใจหรือคุณเสียใจก็ได้นะ The World นะอาจจะจบกันไปแล้วก็ได้นะ The World คือการสิ้นสุดแต่จบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะจะมีการ move on เป็นวงกลมได้นะคนนี้อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างแดนนะเพราะว่าเป็นลูกโลกนะต้องเดินทางนะห่างกันนะ Strength นะก็ เวลาอยู่ด้วยกันนะก็มีความขัดแย้งหรือว่าไม่ลงรอยกันแล้วก็เขาอาจจะต้องยอมคุณนะเพราะว่าอาจจะเถียงสู้ไม่ได้หรือเปล่านะแล้วก็ Knight of Wands นะจริงๆแล้วถ้าเขา เย็นลงนะเขาอาจจะเดินทางมาหามาคุยมาเคลียร์ได้นะแล้วมันขยายด้วย Hierophant นะ Hierophant นี่คือเริ่ม รู้สึกสำนึกผิดแล้วก็ได้นะหรือรู้สึกนึกถึงความ ดีหรือช่วงที่เคยอยู่ด้วยกันก็ได้นะ Hierophant เป็นไพ่ของคู่บุญคู่แต่งงานหรือความเป็นเนื้อคู่นะคือถ้าขึ้น Strength กับ Hierophant นี่แสดงเป็นคู่ทางจิตวิญญาณนะแล้วก็เป็นคู่ที่เรียกว่าเป็นคู่แท้แต่เป็นแนวคู่กรรมคู่วิบากก็ได้นะถ้าไม่ใช่มีกรรมจะไม่เจอเหวี่ยงมาเจอกันนะ ก็หนีกันไม่พ้นนะอาจจะไม่ได้ smooth นะอยู่ด้วยกันแล้วเหนื่อยแต่ก็ตัดกันยากนะเพราะว่า Hierophant นี่เป็นไพ่คู่เลยนะ Lover นะ ในอดีตนะอาจจะนะมีเรื่องของรักเราสองสามคนก็ได้นะ หรือไม่ในตอนนี้นะที่เขาเสียดายเสียใจนะก็คือ ความที่ว่าคุณไม่ยอมเขานะเขาอาจจะดูยังไงก็ใช่นะมีบุคคลที่สามมาเกี่ยวข้องแล้วเห็นว่าคนหนึ่งค้อนเลยนะเขาอาจจะรักพี่เสียดายน้องนะเลือกไม่ได้นะสามดาบนะมาเลยนะเจ็บปวดรักสามเศร้าได้นะก็มีความรู้สึกเจ็บปวดในอดีตก็ได้นะหรือสิ่งที่มันจบไปแล้ว หรือว่ามีเรื่องที่มันทำให้มีความเจ็บปวดเธอใส่กันอยู่นะการที่เขานะไม่ได้มีคุณคนนี้ก็ทำให้คุณเจ็บปวดได้นะหรือว่าไปให้ความสำคัญอีกคนหนึ่งนะ ในที่นี้นะมองอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะก็คือเสียดายกับคู่นะคุณคนนี้นะจริงๆแล้วเขาก็ยังรู้สึกมี passion อยู่หลงใหลอยู่ชอบอยู่นะแต่ว่าอาจจะมีประเด็นกันนะด้วยความแตกต่างนั่นเองนะแต่ว่าไอ้แฟนขึ้นนะยังไงก็เป็นคู่นะคนนี้อาจจะแค่ว่าเจ้าชู้เยอะเท่านั้นเองนะเยอะมากๆรับไม่ไหวก็คุณก็เลยอาจจะมีประเด็นกันบ่อยเท่านั้นเองนะก็เลยไปกันแล้วเหนื่อยนะเดี๋ยวทะเลาะเดี๋ยวทะเลาะนะแต่ว่าก็มี Wheel of Fortune นะเรียกว่ากรรมยังไม่หมดนะเดี๋ยวจะมีอะไรดีขึ้นนะ Wheel of Fortune มานะอาจจะได้ปรับตัวกันคราวนี้นะเดือนธันวาคมหรือเปล่านะ Temperance นะก็อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะแล้วเขาก็จะเดินทางมานะมีการเคลียร์กันก็ได้นะเพราะว่าแม้ว่าเขาก็ยังอยู่นะยังไม่ไปไหนนะ Hierophant ขึ้นยังไงก็หนีไม่พ้นนะเพราะว่าเป็นไพ่คู่นะเนื้อคู่เลยนะรวมๆเป็นประมาณนี้